สวัสดีครับผมเฟิร์สนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BCROBLOX นะครับพบกับรายการใหม่ของผมนะมีชื่อว่า Spoil Anime วันนี้ครับผมจะมาสปอยเรื่อง Record of Ragnarok นะครับมหาศึกคนชนเทพ ระหว่างเฮอร์คิวลิสปะทะกับแจ็คเดอะริปเปอร์เริ่มเปิดตัวด้วยแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังที่สังหารโสเภณีอย่างน้อย 5 รายในย่านอีสต์เอนด์ของกรุงลอนดอนในฉากเปิดตัวของแจ็คนะครับก็จะมียอดนักสืบระดับโลกอย่างเชอร์ล็อกโฮมเอ่ยปากว่าตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถไขคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ได้ทันใดนั้นแจ็คเดอะริปเปอร์ได้ท้าทายเฮอร์คิวลิสว่าเซอร์ในคำนี้จะหมายถึงยศอัศวินที่ได้รับจากกษัตริย์นะครับซึ่งเป็นแค่ในนามซะมากกว่าแจ็คคงจะเรียกเฮอร์คิวลิสด้วยนามว่าเซอร์เป็นการให้เกียรติเฮอร์คิวลิสนะครับที่เป็นนักรบนั่นเองจากนั้นแจ็คได้อาวุธออกมานั่นคือกรรไกรยักษ์ชื่อของอาวุธคือเวลุนโดยแจ็คได้ทำการบัฟอาวุธนี้ว่าเป็นเทพสัตตาอาวุธเทพสัตตานะครับก็คืออาวุธของเทพเจ้านั่นเองแล้วก็โชว์ตัดเสาไฟไป1ต้นนะครับตัดภาพมาที่เฮอร์คิวลิสได้เอ่ยปากว่าเดี๋ยวจัดให้เต็มคาราเบลแน่นอนทันใดนั้นแจ็คก็วิ่งหนีเข้าไปในซอยทำให้เฮอร์คิวลิสนะครับหน้าลอยไป3วิพอเฮอร์คิวลิสวิ่งตามหาแจ็คแจ็คกลับชิลมากๆนะครับชวนดื่มชาซะงั้นเรียกได้ว่าเป็นการปั่นเฮอร์คิวลิสนะครับตั้งแต่เริ่มต่อสู้นั่นเองแต่แจ็คได้แอบวางกับดักลวดเอาไว้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเฮอร์คิวลิสได้จากนั้นการปะทะได้เริ่มต้นขึ้นเฮอร์คิวลิสได้เหวี่ยงกระบองใส่แจ็คและแจ็คป้องกันด้วยกรรไกรยักษ์แต่กรรไกรก็แตกละเอียดจากนั้นแจ็คได้ขว้างมีดโจมตีเฮอร์คิวลิสแต่การโจมตีด้วยมีดของแจ็คกลับโจมตีเข้าเนื้อเฮอร์คิวลิสซึ่งทำให้เทพทั้งหลายนะครับอึ้งกันมากๆรวมถึงเฮอร์คิวลิสเองด้วยแจ็คได้ทำการบัฟว่าเวลุนของตนไม่ใช่เทพสัตตาทำให้เฮอร์คิวลิสหน้าลอยไปอีก3วิอีกเช่นเคยจากนั้นแจ็คก็ได้ทำการบัฟต่อว่ากระเป๋าของตนคือเทพสัตตานั่นเองผู้ชมฝั่งเทพในสนามถึงกับด่าแจ็คว่าชั่วจริงๆตัดภาพมาที่เกลได้ถามพี่ตัวเองว่าทำไมถึงเลือกคนแบบนั้นมาเป็นตัวแทนของมนุษย์ตัดภาพมาที่พี่สาวของเกลพูดว่าสิ่งที่มนุษย์เหนือกว่าเทพนั้นก็คือความชั่วยังไงล่ะการต่อสู้ดำเนินไปโดยแจ็คขว้างมีดแบบไม่พักแต่เฮอร์คิวลิสก็ปัดทิ้งได้ถึงแม้จะมีเข้าเนื้อบ้างแต่ก็ไม่สะเทือนจากนั้นเฮอร์คิวลิสเริ่มใช้กระบวนท่าที่1ราชสีห์แห่งนีเมียแจ็คโดนการโจมตีนี้เข้าไปแบบเต็มๆ1ดอกแต่นั่นกลับทำให้แจ็ครู้สึกดีใจและตอบกลับไปว่า Amazing การต่อสู้ดำเนินต่อไปนะครับเหมือนว่าแจ็คกำลังจะเสียเปรียบแจ็คตัดสินใจหนีขึ้นไปบนหอนาฬิกาแต่เฮอร์คิวลิสเล่นใหญ่ด้วยการทุบฐานหอนาฬิกาซะเลยแต่แจ็คก็เกาะหอนาฬิกาเอาไว้ได้ทำให้เฮอร์คิวลิสนะครับใช้กระบวนท่าที่7กระทิงแห่งครีสทันใดนั้นแจ็คได้ทำการโจมตีสวนกลับโดยยกนาฬิกายักษ์ขว้างใส่เฮอร์คิวลิสแต่เฮอร์คิวลิสมั่นใจว่าการโจมตีของแจ็คในครั้งนี้เปล่าประโยชน์เพราะมีแต่เทพสัตตาเท่านั้นที่โจมตีร่างกายของเทพเจ้าได้เฮอร์คิวลิสนะครับทำแค่ยกแขนมาป้องกันแบบชิวๆแต่ที่น่าตกใจคือการโจมตีด้วยนาฬิกายักษ์ของแจ็คกลับฟันแขนของเฮอร์คิวลิสขาดเข้าเต็มๆทำให้เหล่าเทพและผู้คนในสนามตกใจกันมากเฮอร์คิวลิสได้เข้าใจทันทีว่าเทพสัตตาแท้จริงของแจ็คไม่ใช่กรรไกรยักษ์หรือมีดจริงๆแล้วมันคือถุงมือของแจ็คจากนั้นโลกิได้เสนอหน้าพูดว่าทั้งหมดที่แจ็คพูดมาตอนแรกคือการบัฟตัดภาพมาที่พี่สาวของเกลได้มีการเฉลยว่า แจ็คได้อาวุธสัตตามยังไง เกลวางแผนให้เทพเอิร์กมาเป็นเทพสัตตาให้กับแจ็ค แต่เทพเอิร์กไม่ได้ยินยอม จึงถูกแจ็คบีบคอ และกลายมาเป็นถุงมือเทพสัตตาให้กับแจ็คนั่นเอง ตัดภาพมาที่การต่อสู้นะครับ เฮอร์คิวลิสได้เสียแขนไปหนึ่งข้าง แต่ไม่มีแม้กระทั่งความกลัว ตัดภาพมาที่แจ็คนะครับ แจ็คมีความสามารถพิเศษตั้งแต่เกิด และจะแสดงเป็นสีออร่าด้วยตาข้างขวาของเขา แจ็คพูดว่านี่คือพรจากพระเจ้าที่ประทานให้กับแจ็ค เอาตัวรอดในโลกมนุษย์ที่ชั่วร้าย และแจ็คมองว่ามันเป็นศิลปะที่ช่วยมอบแสงสว่างให้กับชีวิต ตัดภาพไปที่เฮอร์คิวลิสนะครับ ได้ถามกลับไปว่านั่นคือเหตุผลที่เจ้าสังหารผู้คนใช่หรือไม่ แล้วก็ตัดภาพไปที่แจ็คนะครับ ตอบกลับไปว่าเฮอร์คิวลิสไม่มีทางเข้าใจสีอารมณ์แห่งความหวาดกลัว ที่ทำให้แจ็คหลงใหล และมองมาศิลปะได้ ตัดภาพมาที่เฮอร์คิวลิสได้พูดกับแจ็คว่าเจ้าได้พ่ายแพ้ให้กับความสิ้นหวัง และยอมจำนนให้กับความพึงพอใจ ตัดภาพมาที่แจ็คอีกครั้งนะครับ แจ็คตกใจที่เห็นออร่าของเฮอร์คิวลิสที่คล้ายกับแม่ของตน มันเป็นสีออร่าแห่งความรัก ตัดภาพมาที่การต่อสู้เฮอร์คิวลิสได้ใช้กระบวนท่าที่ 12 มีชื่อว่าทวารบาลแห่งนรกเซอร์บิลัสต้องบอกเลยว่าร่างนี้โคตรเท่นะครับ มีรอยสักแล้วก็มีเกราะหนักตัดภาพมาที่แจ็คพูดว่านั่นคือกระบวนท่าสุดท้ายของท่านงั้นหรือจากนั้นการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น แจ็คทำได้แค่หนีการโจมตีจากเฮอร์คิวลิสเหมือนเดิม เมื่อแจ็คตั้งใจจะหนีขึ้นตึกในครั้งนี้ เฮอร์คิวลิสตามไปซ้ำทันทีทำให้แจ็คร่วงลงมาและโดนรั้วแหลมเสียบที่ร่างกาย แต่แจ็คกลับลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ และเปลี่ยนผ้าคลุมเป็นอาวุธเทพสัตตา โชว์ฟันตึกไปอีกหนึ่งทีนะครับ ตึกถล่มนะครับมาโดนเฮอร์คิวลิสได้รับ damage แบบเต็มๆ แต่เฮอร์คิวลิสก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ ในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บเจียงตายทั้งคู่ แจ็คได้เอาท่อนไม้และเศษประตูมาทำเป็นอาวุธเทพสัตตา และต่อสู้ระยะประชิดกับเฮอร์คิวลิส แน่นอนว่าผลคือเฮอร์คิวลิสต่อยทะลุโล่ประตูเข้าที่ท้องแจ็คเต็มๆ การต่อสู้ดำเนินไปจนกระทั่งแจ็คเห็นช่องโหว่ของเฮอร์คิวลิส แจ็คโจมตีด้วยรั้วแหลมที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อเพื่อแทงเฮอร์คิวลิสแต่พลาดเป้าทำให้เฉียดแค่ใบหน้าเท่านั้นทำให้เฮอร์คิวลิสนะครับเคาน์เตอร์สวนแจ็คแบบเต็มๆ การต่อสู้เหมือนจะจบลงโดยเฮอร์คิวลิสเป็นฝ่ายชนะ แต่แล้วแจ็คกลับใช้แรงเฮือกสุดท้ายลุกขึ้นมาเดินโซเซไปใกล้เฮอร์คิวลิสเพื่อโจมตีด้วยรั้วหนามแต่ก็พลาดโดนเฮอร์คิวลิสต่อยสวนเข้าที่หน้าเต็มๆ ในขณะที่แจ็คกำลังจะล้มเฮอร์คิวลิสตั้งใจจะปิดฉากการต่อสู้นี้นะครับแต่แล้วแจ็คกลับใช้แรงเฮือกสุดท้ายเปลี่ยนเลือดที่มือตัวเองเป็นเทพสัตตาและแทงเข้าที่ตัวของเฮอร์คิวลิสแบบเต็มๆท่านี้มีชื่อว่า Deer God เฮอร์คิวลิสชมแจ็คด้วยว่าเหลี่ยมจัดจนวินาทีสุดท้ายการต่อสู้ครั้งนี้จบลงโดยแจ็คตัวแทนทีมมนุษย์เป็นฝ่ายชนะก่อนร่างเฮอร์คิวลิสจะสลายได้กอดแจ็คและพูดว่าข้ายังคงรักมนุษย์เป็นฉากต่อสู้ที่จบด้วยความลึกซึ้งจริงๆครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรายการ สปอยอนิเมะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกและคลิปแรกของผมจริงๆนะครับที่อยากลองทำขึ้นมาเพราะส่วนตัวผมชอบดูอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับเลยอยากจะมาเล่าสรุปให้เพื่อนๆฟังกันยังไงฝากเพื่อนๆติชมที่คอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า